ก็ขอสวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ คาบนี้ก็เป็นคาบวิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ภาวะต่างๆนะครับที่ ครูได้ เล่าไปนะครับในการทำวิดีโอเมื่อวานนะครับวันนี้ก็เราจะมาเรียนรู้นะครับว่า เกี่ยวกับห่วงโซ่อาหารนะครับว่า ห่วงโซ่อาหารจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ โซ่อาหารนะครับถ้าเป็นพื้นฐานเลยนะครับก็ เราต้องเริ่มจากผู้ผลิตนะครับแน่นอนผู้ผลิตก็ เราก็ต้องรู้ว่าผู้ผลิตคือใครอย่างนี้นะครับ ผู้ผลิตก็คือพืชนะครับเพราะพืชเองสามารถสร้างอาหารเองได้ นะครับก็คือ น้ำตาลโดยใช้ปัจจัยคือมี ให้ดูตามผังข้างล่างเลยนะครับปัจจัย ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็มีน้ำนะครับก็มี ประกอบด้วยแสงแล้วก็คลอโรฟิลล์นะครับซึ่ง สิ่งที่ผลิตออกมาก็คือได้น้ำตาลนะครับน้ำตาลกลูโคสนะครับแล้วก็ออกซิเจนนะครับแล้วก็น้ำการที่พืช ผลิตได้อย่างนี้เขาเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับซึ่งเกิดจากใบนะครับแต่ถ้า พืชบางชนิดที่มีลำต้นเป็นสีเขียว นะครับก็สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับต้องมีคลอโรฟิลล์นะครับที่ ช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับเพราะฉะนั้นพืชจึงเป็น ปัจจัยพื้นฐานนะครับพืชสามารถสร้างออกซิเจนสร้าง สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกี้พูดถึงพืชไปแล้วนะครับต่อมาสัตว์เราเนี่ยนะครับสัตว์เนี่ยถือว่าเป็นผู้บริโภคพืชนะครับ เพราะว่าสัตว์เองเนี่ยไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับเพราะฉะนั้นสัตว์ต้องกินพืชหรือ สัตว์ต้องกิน สัตว์ด้วยตัวมันเองซึ่งเกี่ยวกับภาวะผู้ล่าที่ครูได้พูดกล่าวในเบื้องต้นเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นพอมีผู้ล่าปุ๊บก็ต้องมีเหยื่อ นะครับ ถ้าเราดูตามแผนผังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มจากเหยื่อก็คือกระต่ายน้อยนะครับก็จะมีงู นะงูเป็นทั้งผู้ล่าแล้วก็เป็นเหยื่อเพราะว่าทำไมถึงเป็นเหยื่อเพราะมันโดนเหยี่ยวตัวนี้ นะครับเป็นผู้ล่า นะ ต่อมานะครับก็จะเป็น ถ้าเราพูดเมื่อกี้นะครับก็เราจะได้รู้ว่า โครงสร้างที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี้ยนะครับว่าใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้บริโภคนะครับเพราะนั้น อยากให้พวกเราได้กลับไปทบทวนนะครับในบทความนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ครูมาพูดทั้งหมดนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายใยอาหาร นะครับว่าอย่างเช่นมีพืชนะพืชแล้วปุ๊บเป็ดไปกินพืช นะครับต่อมามนุษย์เงี้ยไปกินเป็ดต่อเงี้ยนะครับ แล้วก็มนุษย์ตายไปพอมนุษย์ตายไปปุ๊บ นะก็เกิดการย่อยสลายนะครับโดย เชื้อรานะครับเชื้อแบคทีเรียอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นสายใยในรูปแบบนี้นะครับเพราะนั้น หวังว่านักเรียนจะเข้าใจใน เนื้อหาในวันนี้นะครับคลิปหน้าครูก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับสายใยอาหารนะครับเพราะนั้นวันนี้ เราไม่ได้ ครูไม่ได้ทำวิดีโอนานนะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระเยอะนะครับหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนนี้นะครับก็ ให้นักเรียนบันทึกใส่สมุดนะครับ แล้วก็ ทบทวนความรู้ นะครับแล้วก็ครูก็จะ สั่งงานไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับก็จะฝาก คุณครู โจไปนะครับหวังว่านักเรียนจะเข้าใจใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็เจอกันในภาพหน้าเรื่องสายใยอาหารนะครับสวัสดีครับ